พี่ปังพามาเดทนะคะ ที่เขาใหญ่ เขามีเขามีจัดดอกไม้ ร้าน Ripsman
หิวแล้วหนึ่ง ไปแล้วนะคะเร็วนะคะ เร็ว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 ทำเร็วทำ
พาแฟนมาเดท ชิมซุปเห็ดไหม
ป้อนสิ
เบฟเสียงแปด
ป้อนสิ ป้อนสิทุยป้อนสิ พาแฟนมาเดท
อร่อยไหม
อร่อย แฟนสวย
ไม่ชอบโรสแมรี่
หวงแฟนไม่ชอบให้แฟนแต่งตัวแบบนี้หรอก อันนี้คือมิดชิดสุดเท่าที่จะขอให้แต่งมาได้แล้วนะคะ
ถอนไหม
ไม่มันหนาว ที่จริงก็ให้ถอดหรอกแต่ว่าเขาหนาว ไปกินก่อนนะ
อร่อยไหมพี่ปัง
อร่อยมากเลย
<laughs> ไม่ค่ะพี่ปังเขาเลี่ยนมากนะคะ
อร่อย
พี่ชอบพี่บาชอบกินส้มตำปูปลาร้า ปูปลาร้าไงคะ
ปุล่า
ปูปลาร้า อย่างนั้นน่ะไม่ไม่เคยเลี่ยน ไม่เคยเบื่อ
อันนี้ก็กินได้อร่อย
เขาจะชวนแบบกินพิซซ่าแล้วแต่ว่าเขารู้ว่ากินไม่หมดก็เลย
หมดหมดระดับเขา
หมดเขาได้กินหมดเขากินเขาอ้วกแตกมาดิเขากินหมดถาดเลยนะเว็บรู้ว่ากินหมดถาดได้
ถามทำไม เพราะเขาบอกแล้วถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์ไม่ต้องห่วง
เพราะว่า
เขากินน้ำจิ้มได้ เห็นไหม